50 องค์ว่า โอ้ โอ้ มาเคิงไปเนาะ ได้ 50 แล้วพ่อว่า นับไปเรื่อยๆ นับไป นับไป นับไปแล้วก็นับมา นับมาแล้วก็นับ ได้เก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเย็น มื้อวันที่ 3 เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีเอฟซีเนาะค่ะ เพิ่นฝากมาผ้าสบายหลายผืนเนาะค่ะ พร้อมทั้งเสื้องามงามเลย คันแม่ครูใส่บ่ได้ ย่านแม่นน้องหญิงอยู่ ผู้สิรับช่วง <laughs> ก็มีเสื้อนะคะ โอ้ สวยงามเนาะค่ะ งาม
นกเจี๊ยบใส่
สวยงามมาก จากเชียงรายเด้อค่ะ จากเชียงราย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พร้อมทั้งปัจจุปัจจัยเนาะค่ะ เพิ่นฝากมานี่ก็แม่นนะคะ ผ้าผืนนี้ก็แม่น แล้ววันนี้แม่ครูก็สิมีแนวเว้าให้ฟัง <laughs> มื้อวานนี้นะคะ แม่ครูไปคือวันที่ 2 ไปวัดค่ะ
ค่ะ
ไปตอนแรกว่าสิไปตลาด ไปกับน้องหญิงนั่นล่ะ ไปบัดนี้ก็เลยแวะว่าหญิงไปหากราบพระเถอะเว้ย เฮามาทางเส้นหนองบัวลำภูแล้วไปไสเนาะ น้องหญิงก็เลยเห็นเขาลงเฟซแม่นบ่ เป็นพญานาคสององค์ พญานาคสีเขียวกับสีขาวงามงาม ขึ้นไปเถอะเว้ยหญิงไป แม่ครูก็เลยไปเนาะ ไปแบบบ่ได้ตั้งใจนะเจี๊ยบ ไปบัดนี้ก็ขี่รถขึ้นไป มีแต่องค์ปู่สังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ประมาณบ่แม่น 40 50 องค์พุ้นที่เพิ่นสร้าง แต่ว่าแม่ครูก็บ่ฮู้จักเด้ว่าพระสังกัจจายน์สิมีหลายปานนั้นน่ะนะ เอ้า คือเฮามาถึงหม่องที่หญิงมันปู่อยากให้มาเบิ่งติว่าซั่นว่า ก็เลยไปพ้อช่างนำ เพิ่นกำลังสิปั้นท้าวเวสสุวรรณอิหยังเกี่ยวกับที่เฮากำลังสิสร้าง ให้ว่าเฮาสิสร้างอันแดนนรกสวรรค์จั่งซี้นะ มันมีเค้าโครงมาเนาะ หรือแม่นปู่อยากไปให้ไปหาช่างหรือจั่งใดนะ แม่ครูก็บ่ฮู้ หรือแม่นสิให้ไปขอพรจากองค์ปู่สังกัจจายน์ แม่ครูก็เลยไปจุดธูปจุดเทียน ไปจุดเทียนเสี่ยงโชค ก็เลยอธิษฐานว่าคันผู้ข้าสิได้มีบุญได้สร้างอีหลีก็ขอให้ออกสามตัวตรงเด้อ แม่ครูว่า เจี๊ยบฮู้จักบ่ว่าตัวใด จุดธูปขึ้นมานะ 992 992 จำได้บ่ พระสังกัจจายน์รุ่น 92
ค่ะ โอ้
พวกเราแม่ครูก็เลยมาคิดพ้อ เอ้า จั่งใด ปกติของเฮาบ่เห็นเนาะว่าธูปมันสิออกตัวใดเนาะ เฮาจุด เพราะว่าจุดอยู่สถานที่เพิ่นพอดี พระสังกัจจายน์อยู่หั่นก็เต็ม ให้ว่าเต็มอยู่วัดนะเพิ่นสร้าง เพราะว่าด้วยบุญบารมีเนาะ อันนี้ก็ได้ เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน เพิ่นก็ไปขอพรอยู่หั่นเด้ ผู้ลางคนเพิ่นว่าไปจุดธูปเพิ่นขอได้ เพิ่นก็เอามาสร้างว่าซั่น ได้สร้างนำวัดนำวานำว่าซั่น ขอโชคขอหมานนำเพิ่น ก็เลย บัดนี้แม่ครูก็เลยเสี่ยงทายลองเบิ่ง ช่างว่าลองเบิ่งดูว่าซั่น แม่ครูอั่นจุดธูปเบิ่งแล้วก็ลองอธิษฐานเบิ่ง คนสำเร็จหลายอยู่เด้ว่าซั่น แม่ครูก็เลยจุด จุดแล้วจะได้ 99 อย่าว่าเด้อ 998 แม่ครูคิดว่านะ ฮ่าฮ่า พอว่ามา 992 ตำตึกมัน ป๊าด ปู่คือเราคือเว้าถืกแท้ พระสังกัจจายน์รุ่น 92 งวดมันออก 92 แม่นบ่
ค่ะ
อันนี้คืองวดใหม่นะคะ งวดที่กำลังสิมานี่ก็คือวันที่ 16 กุมภาเนาะค่ะ 16 คือ 17 ก็
17 ค่ะ
17 กุมภาเนาะค่ะ นี่ล่ะ
ออก 17 บ่
ฝากพิจารณา บ่แม่นเลขออก 17 เด้ ออกวันที่
<laughs> ออก
ออก 17 เดือน
ออก 17 ติ ออกวันที่ 17 ติ วันนี้ว่าออกวันที่ 16
ค่ะ นี่ล่ะ ถัดไปอีกมื้อนึง แล้วบัดนี้ บ่ แม่ครูว่าคือตรงอะแท้ คือสิบังเอิญแท้นะ แม่นบ่
มีสองตัวที่แม่ครู
เออ
มีสองตัว
เนาะ 992 จังซี่แหม 992 เอาพิจารณาเบิ่งเด้อ ไผว่าแม่ครูก็หาแนวทางให้ลองเบิ่งไป ไปมันก็ เอา เพิ่นเว้าขึ้นมาว่าคือ เพิ่นว่ามีคนมีโชคอยู่ว่าซั่นไป แม่ครูก็เลยอธิษฐานจิตลองเบิ่ง จุดธูปกลางแจ้งเลย
ค่ะ
ตากแดดซะมื้อวานนี่พากันไป ไปแบบว่าบ่ได้ตั้งใจดอกว่าสิไปวัด บ่ฮู้จักว่าปู่สังกัจจายน์เพิ่นอยู่หั่นเนาะ บัดนี้มันก็มีหลายเกินอัตรานะ คือความหมายว่าดงหั่นมันดง พระสังกัจจายน์ 50 60 องค์นี่ล่ะ มันสิฮอด 100 อยู่ก็บ่จัก แม่ครูบ่ได้นับ ให้ว่ามื้อวานนี่นับบ่ได้ เพราะมันหลาย เพิ่นหลาย เพิ่นเฮ็ดหลายอีหลี เพิ่น บัดนี้คนโชคคนหมานเพิ่นก็ไปสร้างเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปสร้าง บัดนี้แม่ครูก็เลยว่า โอ้ย ให้มีบุญร่วมสร้างเด้อ แม่ครูก็เลยอธิษฐาน แม่ครูก็เลยอธิษฐาน บัดนี้ก็เลยว่า คันสิได้สร้างอีหลี เอาจุดธูปให้มันออกสามตัวดู แม่ครูว่า ก็เลย 992 นี่ล่ะ รับพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟซี <laughs> หาหยิบจับไว้จักใบสองใบ หามันแม่นอีหลีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้หนึ่งเพิ่นเว้า เพิ่นแจ้งมาแล้ว เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาแล้วค่ะ ปู่ว่าน้ำมันเติมแล้วรวย 9 เกต 9 เกต น้ำมันเติมแล้วรวย 9 เกต บัดนี้ฮู้จักบ่ว่าจั่งใด เพิ่นเลยได้เลขหน้าแหม เหยียบ เพิ่นเลยไปหาซื้อได้ 997 997 บัดนี้เลขหน้าเนาะ มันออก 942 แม่นบ่
จ้ะ 942
เพิ่นก็เลยได้
ได้อยู่เลย
ก็เลยได้เลขสูตร เพิ่นเลยว่า ก็เลยว่าได้โชคได้หมานนำ อันปู่ลาวเว้าว่าซั่นว่า ปู่ลาวเว้าตอนนั้น
ได้สองใบอยู่ค่ะ
วันนั้นเลย
พอตรวจ
เออ ของมันก็ 942 นี่แหละค่ะ
ได้สองใบ
942 เลขท้ายเลขรถ 84 คือเฮาหยิบ 84 เฮาก็บ่ นั่นล่ะก็ได้
ปู่ว่าเก้าอยู่ข้างหน้าก็เลยหาแต่เก้า
มีรางวัล
942 นะคะ สองใบนะคะ อันนี้ของวันก็ได้
ค่ะ
ของแม่ครูก็ได้นะคะ 94 อันนี้ของแม่ครูบ่ได้ 942 ได้ท้าย
ค่ะ
ของแม่ครูได้ 5 509 509 กับ
แม่น
กุญแจรถเสี่ยเอก
อืม
903
เลขกุญแจรถ
เลขกุญแจรถ
ก็เลยจะไปทวงกุญแจรถมหาเฮงเนาะ เออหันทวงรถอันนั้นอันกุญแจรถเอกก็คือสิได้นำกันหลายอยู่เด้เนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเอาเงินขึ้นท้ายรถเด้อทะเบียนกะทะเบียนเก่าป้ายแดง509เลยค่ะแม่ครู
ออกสามตัวท้าย
ที่ออกท้ายสามตัว 509แม่น
เตี้ย
เต็ม
ค่ะ
เออแม่นอีหลีตัวเนาะ
ตรงๆเลย
ป้ายแดงค่ะ
ป๊า
FC ก็ถือนำหลายคนอยู่
ดตัว 509 แม่เลขท้ายสามตัวแม่ก็ได้นั่นละ
ค่ะ 0509 แม่นค่ะ
ครับ
509โอ้บัดได้แท้เนาะแม่เขาตะคิดพ้อ
ปู่บอกเอาเงินขึ้นท้ายรถเสี่ยเอกค่ะ
อืม มันมีรางวัลเนาะบัดได้แท้เนาะเออ
แม่นค่ะ 509
นี่บ่ทันไปขึ้นเงินอยู่ของแม่ครูก็ได้
นี่เลยค่ะทะเบียนครบเลยสี่ตัว
เออ
0509
เออแม่นของแม่0509แม่เรียกก็ได้ค่าแท้นี่สุดสองใบนี่แหมเนี่ยสอง
เอกบ่เอามื้อนั้น
นี่เด้เห็นบ่เนี่ย
โอ้เต็มๆเลย
ได้เตรียมบ่ว่าสะพอสลับกับรถเอกแล้วแม่ได้ฝัน
นั่นละมื้อนั้น
อันนี้ก็สี่อันนี้เรียกแม่ตะเคียนเด้อค่ะสิไปอยู่เด้อผูกผ้าแดงมีคนฝากผ้าแดงมานำค่ะ
อืม
ผ้าแดงพร้อมทั้งพวงมาลัยนี่แหละค่ะของแม่ตะเคียน
อืมอืม
อันเฮาไปจุดได้085เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เฮาก็ซื้ออันตัวหน้าบ่ได้แม่ครูก็เลยได้ตัวนี้ค่ะ ก็เลยได้เป็นเลขท้ายคือกัน
อืมสี่
485นี่แหละค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันมีหลายรางวัลนะครับ พร้อมด้วย 30 30โอเคปู่ก็เลยได้แต่พอปู่ว่าถูกแล้วลอตเตอรี่เพิ่นถามอยู่แม่หอมซื้อตัวได้ลอตเตอรี่
โอเค
ก็ซื้อท้ายมันล่ะแต่ว่ามันก็ออกหน้าเนาะ ทั้งหน้าทั้งท้าย
แต่แม่ครูให้ในตัวรางวัลอื่นบ่เนี่ยค่ะ
บ่รางวัลอื่นบ่ทันตรวจมันมีเวลาอยู่
อืม เก็บไว้ก่อน
ค่ะอยากเก็บไว้ก่อน
ปู่ว่าบ่แน่เด้
บ่แน่ล่ะหาไปตรวจมันสิได้ห่วงอีกเด้
วันที่สอง
รางวัลข้างเคียงก็มีเด้รางวัลที่สองก็มีเด้แม่นบ่มาหาเฮงตรวจไปบ่กับเจี๊ยบ
อืม
<laughs> เจี๊ยบก็ได้อยู่บ่แม่นติเจี๊ยบก็ได้นะคะนิมนต์ปู่บัดนี้
เออ เดี๋ยวรอ
เพราะเพิ่นก็แจ้งมาอยู่
จ้ะ
เพิ่นถือรางวัลที่ห้าก็มีแม่นบ่ว่า
จ้ะ
รางวัลที่ห้าก็มีอยู่
ครับ
เพิ่นเอาลงในกลุ่มค่ะ
แล้วมีผู้โชคผู้หมานอยู่ครับ
เราบ่ฮู้ว่าทักหาไผ
992นะคะแม่ครูเนาะจุดธูป
ค่ะ 992จุดธูปได้
เพิ่นได้อัน
992
992ค่ะ
รางวัลที่หาท้ายของเพิ่นได้297ที่ปู่บอกตั้งแต่ตองวดเพิ่นเลยไปหยิบ297ค่ะรางวัลที่หาเพิ่น
อืม
เพิ่นเลยโชค
ได้สองใบค่ะ
ที่ 297ก็เป็นรางวัลที่
เลยหมาน
แม่นค่ะ
ห้าแม่น ของแม่ครูก็มีเด้แต่บ่ทันตรวจ
อ่าไม่แน่ไม่แน่
97ก็ได้ เออ
ตรวจบ่ทันเพราะว่า
เออที่หลังก็ได้ดอกเพิ่นจ่ายคือเก่าเอาซ่าบ่เป็นหยัง
เบิ่งแต่สามตัวกับสองตัว
แม่นค่ะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาพร้อมทั้งพวงมาลัยเพิ่นก็ส่งหมานเพิ่นก็เลยมาถวายปู่
แล้วมื้อใดแม่ครูไปขึ้นเงินหม้องนั้นเท่าสิ
ตัวเลข
ครับ
นั่งนะคะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับ พิจารณา ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รับขันนิม ปู่เด้อ แกงตะไคร้ แกงไก่ มาลงมา
เอ้า ฮะ นี่มาออน บ่ถืกเลขกันนี่มันได้คือว่าไม่ผิดไผ นี่มาออน ปู่ตากินข้าวด่วน โอ้ ได้กินอยู่ บ่ถืกเลขกัน
จ้า
แซ่บอยู่เลยล่ะ ไข่มดแดง แกงใส่ผักหวาน แกงใส่หน่อหวาย เข้าท่าดีนะ ใส่เห็ดกระด้างพร้อม มาเฮ็ดแซ่บแท้ แกงผักขี้เหล็ก ขมขม มันผู้ใดเป็นผู้ต้มผักขี้เหล็ก
เสี้ยงหน่อย
มาขมแถบขม
เสี้ยงหน่อย ปู่เสี้ยงหน่อย
มาขมแถบขมหัว จำขี้ได้ไหม ยกโป้ให้เลย
ยิ้มแล้วบอกปู่ว่าบอกเสี้ยงหน่อยว่าต้มให้ปู่น้ำเดียวเด้อ
เออ ยกโป้เลยแถบ ใช้หนังพร้อมได้
จ้า
บ่แม่นหนัง บ่แม่นหนังอันเฮาเบิ่งได้
เออ
อย่าไปหาเอาว่า
อันนั้นเรียก ก็เรียกภาพยนตร์คือกันล่ะปู่
เออ
ภาพยนตร์
เออ ภาพยนตร์รุ่นนั้นบ่กินนะ บ่กินบ่ได้ มันหยังบ่ได้ อันนี้เขาก็ต้มเปื่อยๆ ต้มหลายๆ น้ำกัน
จ้า
รางวัลกองไกวได้ไปหมุนจกที่หมุนปู่
เขาเฮ็ดจังซี่สมัยเก่า เอาหนังงัวหนังควายไปจี้ให้มันใหม่ๆ เลย จี้ใหม่ๆ เอาถากม่องฟาดปุ้งปุ้งปุ้ง
แบบนั้นก็มีปู่
เอาถากม่องฉันให้มันจังมุนได้ มันจังนุ่มเขา เออ แล้วก็ไปต้มเดือดเดือด ไฟเดือด ไฟลุกปาบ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 ปุ๊บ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  ต้มจนเปื่อยพุ่นนะ
เปื่อยนะปู่
ต้องไปกิน
เออ ว่ามันต้มแนวอื่นแล้วต้มหนัง ว่ามันต้มคนได้ ต้มเปื่อยๆ แล้วมาแกงใส่ผักขี้เหล็ก ใส่ผักขาพร้อม โอ้ย นัวคัก เกลือใส่หลายๆ ปลาแดกใส่จักถ้วยหนึ่ง
ปลาแดกคือใส่หลาย
เข้าท่า หวานมากนัว กินหยังกับว่านัวเนาะ กินหยังจางก็พอว่ากินของจางมาทางว่า โอ้ ทางเป็นวะ กระแทบอยู่ไหน ใส่หอมแดงจักสวนหนึ่งพุ่นน่ะ โอ้ เข้าท่าแล้ว สมัยเก่าถ้อยใบมันใส่น้ำหวาน ปลูกอยู่หนานผักมา อีนางหนักหมอนเคยเฮ็ดบ่ เออ ลอกออก แล้วก็ลอกออกนะ เอ้ย อาหารพื้นบ้านอร่อยมาก แซ่บ ผู้ใดบ่ทันกินลองกินแล้วเบิ่งว่า เป็นยาด้วยเด้อ
ไปหมุนป่าเก็บมาปู่
เป็นหวานเป็นยา อีนางกำกรมดแดงกัดคอเราตาย
เป็นน้ำปู่
ก็ไปหาบืนคือไรก็ตกลงหันพอบ่รับผิดชอบชีวิตไผชีวิตว่าไง เออ ไปหาคือต้มผักขี้เหล็ก บ่ไม่เวียกไม่งานหลาย เออก็จะใครกินนั่นแหละว่าใช่ว่า เอออาหารการกินกระแทกลูกร้าน เอาอีหยังเอาหมูตอนเอาหมูมนหมูหนังวะ
แหนมเนืองปู่ แหนมเนืองจ้ะ
กินกับผักนั่นแหละปู
FC เพิ่นเอามาให้ปู่
หยุมใช้น้ำกันเลยปู
โอ้กินเชื้อรายางใส่ดอกว่างัว
วันว่า
กินแกงผักขี้เหล็กแต่ว่าเข้ากันให้
โอ้ มันขมเลย
เอออันนี้ผักขี้เหล็กอันนี้อีหยังหมูหวานหวานกับมีน้ำจิ้มหวานหวานกับมี
จ้ะ
ผักก็กินกับหยังเนาะพอว่า ถือว่ากินกับแกงผักขี้เหล็กก็ได้ดอกเด้ผักกระดก
ปุ่มใช้น้ำกันเลยปู
ปู่ก็โยนหมูลงไปตักใส่ผัก
เอาจังว่านี้ยังเป็นยังชุบปูชุบปู
แกงเฮ็ดเด้ปูมันเป็นตาแซ่บแท้ปู
โอ้ยของโปรด แกงเห็ดใช้ไข่มดแดง ใช้ผักหวาน ย่องอย่านั่งเขียวเขียวใช้เงาหวายความคุณไหนอีนั่งว่าเก็บขึ้นอยากแล้วได้คุณน้ำลายได้อยู่เด้อ
อืม แม่นปู
ไปชื่อมือเอื้อมนี่ละว่าค่ะแต่เรื่องอีพอว่า
ว่าซั่นว่า
แกงใช้ผักหวานพอ
แต่แซ่บอยู่ปู
ว่าเขาทาแล้ว ใช้ผักอีตู้จักสวนหนึ่งหอมหอม
ย่านน้ำลายเพิ่นยังยิ้มอยู่นี่ เดี๋ยวสิแกงเอาเองดอก
เขาท่าปากหนังว่ะ นั่งเขาหันหอดตุ้ยกินว่ะ
ให้แม่นางหน่อยชิมรส
บักพริกเป็นว่ากัดไทยว่ะ
อืม
เอาพ่อถือว่าเรื่องหนังก็เรื่องว่าเรื่องกินไปว่าเรื่องเวทแต่ว่ามาว่าสั่ง ว่ามันก็ไม่ที่ไปที่มาฉันก็ว่าอะไรกัน แม่นบอก
จ้าปู่
ค่ะปู
แต่พักที่เล็กก็ยังขี่ว่าไปเก็บนั่นได้แม่นบอก
จ้า
มันก็มีที่ไปที่มาของมัน อาหารการกิน การสมบูรณ์แบบ ว่าถือเลยก็ได้อยู่ได้กินแล้วหรอก
ปูบ่ถูกเลขกะทำบุญนำคือเก่าปูสายบุญปูว่าซั่นว่า FC
เอ อจังทันล่ะลูกหลานเฮ็ดน้ำคือเก่าแล้วลูกต้อง
จ้า ปูจานจ้ะปูจาน FC
ตื้อว่ามันจานเกียบ ทิพย์เราบอกที่ตั้งไหน จานเอฟทีร่วมบุญมานะอีพ่อนะจากนกเกี้ยว นกเกี้ยวได้พอว่ามันนกขาบได้ว่าฉัน
อืม
อีนางนกเกี้ยว165ใช่แล้ว
อืม
โอ้หกขากับว่าออกว่าพ่อว่าฉัน อันโอเคนี่ละเฮ็ดดูหลายมันได้ว่าได้ว่าฉัน
อืมแม่นอยู่ปู อืมยอดถ้าโอเคล่ะปู
นางแล้วโอเคนี่ละว่าฉัน
อืมบัดได้แท้มันแม่นอยู่หั่นเนาะ
เออ ผู้สังเกตก็ได้พ่อก็ยังบอกจังว่าเลยไปเก็บเห็ดมันบ่ได้โพโวอยู่ได้ เขาบ่ได้ปลูกว่าเป็นหนานขนาดนั้นได้ เออต้องมีปีกมีหวังจักหน่อยตัวเฮ็ดอีหยังก็ได้ ว่าแม่นว่าถือโชคถือหมาน หมดถือผู้ถือคนนะ
เออปู
ดวงคนเฮ็ดมาว่าคือกันแต่ไปเก็บเห็ดก็ได้ว่าคือกัน
อืม อืมบ่คือกัน
อันนี้เอาไปตองป้า
อืม
ดพูนพักพูนมันฟังได้กับมันเห็ดคัก
อืมเปิดออกมาเป็นหยังล่ะปู
เปิดออกมามันเข่พังป๊าด
โอ้ยแต่บักเสือเอกก็ไปเปิดอันนั้น
นี่แหละคนดวงว่าดีไปเก็บเห็ดกับพ่อขี่ว่าท่าน
เออ เออ อันนั้นแม่นบักเสือเอกดอกปู
เอา กูว่านายหลายว่าแต่เขาพอได้เห็ดละโงกไปพ่อ
ว่าไปเห็นละโงกดอกปู
เออคุบปื้มไป
เสียงมือ
เอากูว่าเบาว่าอยากกินข้าวถ้ารอบบาทไหมว่า ร่างละคนช่วยนะจักว่า คือการก็ถือได้มาว่าผู้ว่าโชคว่ามา เออถ้าเพิ่นชาดีว่าท่านกูโตนตืดไทยว่าท่านเรียบร้อยเลย เมิดเอียงตับว่าท่านว่า คือกันก็ไปเก็บเห็ดพ่อขี่มาว่า เขาไปเก็บเห็ดทาเพิ่นทาดี ไปเก็บเห็ดละโงกได้เป็นหาเป็นตากูไปว่าท่าน แมงคักคักว่าท่านไปต่อเฮ็ดอูโงกว่าท่าน เออไปคุบปุ๊บไปว่าอ๋อเต็มเต็มเลย ว่ามันเห็ดเต็มเลยคือเต็มนา เอากูถืออันหมาตรงได้ว่าท่านเป็นเขาจะของหันเธอลืม หันเธอก็ลืมเลยคน
ลืมเข้า ลืมเข้าเนาะปู
มันขี่หมาตรงไหนเนาะว่าท่านว่างานไปว่ามันข้ามกูมาตัว ลง มันเป็นจังทาง เออ ข้องนี่ก็ได้เนาะ พิจารณาดูว่าเอาอามิสายบุญเนาะลูกเนาะร่วมบุญร่วมกินร่วมทานมานะลูกเนาะ ด้วยใจเป็นกุศล ว่าถือกะเฮ็ดพอถือกะเฮ็ดบ่ถือกะเฮ็ดหันถือแข้งเฮ็ดหลายก็มีเลยพอว่า ขนาดว่าถือได้พอยังแดงจึงคืนดูว่า ถือว่าถือแข้งถือเป็นหายก็ไม่ว่ากัน การถือได้เฮ็ดได้ถามคือเก่าละพอ เฮ็ดด้วยใจใช้ทัดท่า ด้วยบุญบารมี อยากทางชมบุญเออชะชมบุญไปนะลูกเนาะ
ครับ
ผู้ระหาราศีฝากไว้ ฝากไว้ ฝากบุญไว้ ธนาคารบุญ คือกันกับธนาคารเขาธนาคารเงิน เออชะสมไว้ชะสมไว้ถึงเวลาเฮาว่าไม่อยู่ไม่กิน เฮากะเบิกมาใช้ได้แล้วลูกเด้อ คือกัน คือพอกำลังพาเทพาถางคุกนางบอกอช้าว่าทางประตูโขง
ประตูโค้งเนาะปู